ไปดูไปดูเจ้าสีทอง เจ้าขาวเจออะไร วิ่งไล่ไล่ไป มุงหนูกระแตละครับมกระแตกับงูละ ไปดูครับไปดู อืม อดไงเลยวะเจออะไร เจออะไรเจออะไร หืม พ่อยัง หืม หมดสลัดมาแล้ว หืม อืม ขยันแท้ หมาพันครับหมาพัน อืม เจ้านี่กัดงูเก่ง ตัวสลัดนี่ อืม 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 กี่ฝุ่นเข้าปากบ่ มานี่มานี่ จักรแลนมา จักรแลน ซื้อมันซื้อสีทองซื้อหนึ่งซื้อจักรแลนครับ เจออะไรเจออะไร โอ้ หดใหญ่เลย อืม งูเหรองูสิงกว่า ลัดคนละทางเลย งูสิงแรงของหูวะ นี่บอกบอกไอ้เจ้าแต้มครับนี่ตัวนี้ไม่เรื่องเป็นหมาพัด สู่หมา พื้นบ้านมาได้ครับขยัน ขยันหาอยู่หากิน นี่หมาพัดไอ้แต้ม ดูเจ้าสีทองขวัด ง่ายงองเลยฝุ่นเข้าปากว่ะ เฮ้ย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  มาแล้วครับ สิงเสือครับสิงเสือ ใครอยู่งูสิง เดี๋ยวก่อนมันงูเห่า โอ้หมามันเนี่ยพานแห้ง พ่อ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  สิงเสือสิงเสือมาดิ เดี๋ยวก็มันงูเห่าสลัดหาบแรงเลย สลัดสลัดมามามา พ่อพ่อพ่อ พอแล้วพอแล้ว พ่อพ่อ สลัดสลัดมามา เฮ้ย สิงเสือมันชอบมาลักกินไก่หน่อยครับ ลักกินไข่กินไก่ พอดีลูกน้องเผาอยู่บัดนี้ พ่อพ่อพ่อ เดี๋ยวก็มันงูเห่าเป่าตา รักษาหายแล้วเจอสิงเสือบ่ดิ พอแล้วพอแล้ว พอพอ สิงเสือสิงเสือ พอพอสลัดพอ โอ้สิงเสือครับ เออ โอ้หมาพานแห้ง ขาบแรงเลยหมอเนี่ย สลัดพ่อพ่อ อืม สิงเสือครับดวงได้เลย เช็ดหมา สลัดพ่อ พอแล้วพอแล้วพอแล้ว อืม พ่อพ่อ อืม อืมเช็ดซะ